สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
โต้วาเทยวันนี้เรามาแบบว่าความสวยงามนะของเพื่อนของพวกเรานะ
LGBT
เอางี้ดีกว่าวันนี้โอ้โหผู้หญิงแท้เยอะมากเลย
ต้องเล่นเกมกันหน่อยดีกว่า
เล่นเกมกันหน่อยเล่นเกมกัน
ทางบ้าน interaction กับเราเลย
มึงไม่ไปยืนตรงโน้นนะ
ไปยืนตรง
ทำไม
เป็นหญิงแท้
เล่นเกมหญิงแท้
ท่านผู้ชมดูก็รู้ว่าใครเป็นหญิงแท้
ไม่อยากรู้ว่าถ้ามึงยืนกับอีแพรขวัญใครสวยกว่า
ยืนต่อยืนคู่ยืนคู่
ให้แบบทายากนิดนึง
ขอถามหน่อยบอกว่าคุณเป็นผู้หญิงแท้ไหมคะ
แท้ค่ะ
คุณมาจากไหนคะ
มาจากญี่ปุ่นค่ะ
ตรงนี้กดได้เลยนะกดเลขในคอมเมนต์ได้เลย
อันนี้เบอร์หนึ่งนะคะมาจากญี่ปุ่นนะคะสื่อสารเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ไหม
น้องอากิโกะนะคะสวัสดีค่ะทุกคนหนูชื่ออากิโกะนะคะยินดีรู้จักทุกคนค่ะ
กดหัวใจมาได้รัวๆเลยนะคะเดี๋ยวน้องรอเต้น
ถ้าคิดว่าหนึ่งหญิงแท้ให้พิมพ์ว่าหนึ่งหญิงแท้
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะใบปอค่ะมาจากศึกษานารีค่ะ
ถ้าคิดว่าเบอร์สองหญิงแท้แล้วมาจากสถานะจริงให้พิมพ์ว่าเบอร์สองหญิงแท้
คนที่สามค่ะเป็นหญิงแท้ไหมคะ
หญิงแท้ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
น้องก้านตองค่ะน้องก้านตองค่ะ
น้องก้านตองก้านตองนี่คือตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างลูก
มีผลงานร้องเพลงค่ะ
ร้องเพลงอยู่วงอะไรนะคะตอนนี้
อยู่วงคำเหล่าค่ะ
เป็นเบนแรปใช่ไหม
เป็นเต้นค่ะ
ขอดูลายเต้นนิดนึงค่ะ
นิดนึงค่ะปึ้ง
นิดนึงค่ะ
ปึ้ง
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะชื่อโยค่ะโยสิตาค่ะสาธิตประสาทมิตรค่ะ
สาธิตประสานมิตร
เทพนี่
อันนี้เป็นแบบว่าดรัมเมเยอร์หรือว่าถือป้ายหรือทำอะไรคะ
ถือป้ายค่ะ
ถือป้าย
แต่ไปลดโลกร้อนนะแต่ไปลดโลกร้อนนะ แล้วก็ใส่ถุงดำด้วย
งานในวงการเธอมีอะไรบ้างนะลูก
ตอนนี้เป็นเด็กค่ายค่ะ
เพชรยินดีไม่อีดอกเพชรยินดีไม่อีดอก
เพชรยินดีสัตว์ค่ายมวยคนสุดท้ายค่ะ
คนนี้เป็นแม่ใครในนี้คะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อแป๋ว
น้องแป๋วมีความสามารถอะไรคะตอนนี้ช่วงนี้
ช่วงนี้ก็เป็นนักแสดงค่ะ
ขอดูลายเต้นได้เห็นได้ค่ะว่า
ช่วงนี้ก็เป็นนักแสดงค่ะ
แล้วมึงไม่ขอดูลายเต้นเฮียเขาไม่เขาฝึกนักแสดง
ศาสตร์ด้านการแสดงก็คือได้หมดละ
อันนี้ล่าสุดคืออยากเห็นดูการเต้นเอลซ่าหน่อยบ้างทำให้ดูหน่อยทำให้ดูหน่อย
Let it go Let it go Can't hold it back anymore แค่นี้แหละค่ะแค่นี้แหละค่ะ
นี่เดียว
หัวข้อวันนี้นะคะของเรานะคะอดอาหาร
อดอาหารอดนอนอดนอนอดอาหารแน่เลยอ่ะ
ทุกคนหลับตาค่ะ
หลับตา
ใครเลือกอดอาหารก้าวออก มาค่ะ โอเคลืมตาค่ะ
ก็ชัดเจนแบ่งแล้ว
มึงเอาอดนอนเหรอ
ใช่ค่ะ
เพราะว่า
อดอาหารมันเหนื่อยนะเว้ยมันอดไม่ได้ร่างกายมันต้องกินตลอด
กลัวอดนอน
อันนี้ของหนูอะไร
อดนอน
เอาหนูอดนอน
ต้องอดอาหารดิ
อดอาหาร
หนูอดอาหารนะ
แต่ได้นอน
แต่ได้นอนวันนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าอดอาหารหรืออดนอนเราต้องเอาไงไปค่ะ ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันนะคะอยากฟังประสบการณ์ก่อนว่าเคยมีประสบการณ์การอดนอนหรืออดอาหารมาก่อนหรือเปล่าอ่ะฟังฝั่งนี้ก่อนนิดนึงเคยอดอาหารไหมคะ
เคยค่ะ
กี่วัน
ก็หลายวันแบบควบคุมน้ำหนักอะไรเงี้ยค่ะ
ช่วงนั้นเรากินอะไรกันมั่งแบบว่าตอนที่
ก็ตอนนั้นเป็นการกิน water fasting
ก็จะกินน้ำอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถ่ายออกนะ
มันก็ถ่ายออกเป็นแบบขับของเสียมันเป็นการแบบเหมือนรีบูตร่างกายเลยแบบ
แล้วผิวพรรณเราดีขึ้นมา
ดูสิดูสิ
ไม่น่าถาม
ทีเรียกว่าเปล่งปลั่งเลยล่ะ
ทำไมเราถึงต้องเลือกอดอาหาร
อาหารบางอย่างก็ไม่ได้ให้คุณกับร่างกายการอดอาหารก็เป็นการอดทนอย่างหนึ่งแล้วก็สามารถทำให้ร่างกายรีบูตต่าง
ๆใช่มันเป็นการลดความอ้วนอย่างหนึ่งที่ทำให้ฉันรู้ว่ากิน6นอน1ก็ยังได้เลยมันอดได้
มันทำได้
ใช่
มันทำได้ง่ายกว่า
นอน
ทีนี้ประสบการณ์ของฝั่งนี้มั่งเราเคยอดนอนกันไหม
สำหรับปอปอเคยอดนอนค่ะสำหรับปอปอเคยอดนอนค่ะ
method
คือเวลาปอแบบมันจะมีเข้าค่ายของคณะหรือว่าอะไรเงี้ยเวลาไปข้างนอกเนี้ยค่ะปออดนอนได้เสมอค่ะแต่ว่า
อดนอนนานสุดเท่าไหร่ลูก
ก็98ชั่วโมงอะค่ะ อดนอนง่ายกว่าค่ะอดอาหารทำยากเพราะว่าเราต้องใช้ energy ค่ะบางทีถ่ายหนังถ่ายละครซีรีส์อะไรเงี้ยกินสำคัญที่สุดค่ะ
คุณตอนยอนล่ะคะทำไมถึงเลือกอดนอน
ก็พูดถึงเรื่องประสบการณ์อดนอนเนี่ยก็คือจะย้อนไปในช่วงของที่นักเรียนแลกเปลี่ยน AFS
AMSR
AFS
AMSR
ก็คือจะเป็นโครงการแลกเปลี่ยนของนักเรียนที่แบบมีฐานะนิดนึง ประสบการณ์ครั้งนั้นเนี่ยเฉียดตายเลยทีเดียวแต่ว่าอดนอนเนี่ยทำให้ตอนยอนรอดกลับมาได้เราเนี่ยจะต้องเดินทางระยะไกลมากจะไปอเมริกาเนี่ยจะต้องมีทรานสิตที่หลากหลายประเทศเลย เครื่องบินค่ะตกหน้าอากาศตกหน้าอากาศ
หลุมอากาศ
นักบินเนี่ยเขาประสบอุบัติเหตุตอนยอนตอนนั้นเนี่ยก็เลยต้อง take action ตรงนั้นอดนอนแล้วก็ขับเครื่องบิน
โอเค
วนอยู่นานเลย
ก็คือหมายถึงว่าเราก็ไปช่วยเหลือได้
เลยรู้สึกว่าอดนอนมันเป็นอะไรที่ทำง่ายเราทำได้เลยแต่หิวมันแบบมันทำยังไงมันไม่มีแรงมันไอ้นี้ก็เลยเลือกคิดว่าอดนอนน่ะน่าจะเป็นอะไรที่ทำง่ายในชีวิตประจำวัน
นี่คือประสบการณ์ของทั้งสองฝั่งนะคะราวแรกนะคะเราจะพูดถึงข้อดีก่อนนะคะไปค่ะ
อย่างที่ฉันบอกนะคะในทางการแพทย์เขาจะมีการทำ water fasting อย่างที่พูดไปข้างต้นนะคะนั่นคือการอดอาหารตั้งแต่ 24-72 ชั่วโมงเพื่อหนึ่งเลยเนี่ยเราจะได้ในเรื่องของการลดน้ำหนัก2แล้วก็ทำให้ระบบเผาผลาญของเราเนี่ยดีขึ้น3แล้วก็กระตุ้นในเรื่องของหัวใจทำให้เหมือนรีบูตร่างกายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการทำ water fasting เนี่ยแพทย์ต้องดูแลเป็นอย่างดีด้วย
กรณีอันนี้คือคุณตั้งใจเนาะแต่ถ้าเกิดอยู่ในป่าล่ะคุณจะยังไงคะ
ก็ปีกว่าดิฉันไม่ทานอะไรก็ปีกว่าดิฉันไม่ทานอะไรดิฉันเป็นฤาษี มิดโกนก็ไม่ได้เอาไปหนวดยาวฉันก็เลยเอาอะไรมาแต่งเป็นฤาษีไปเลย
ถ้าเกิดเหตุการณ์เข้าไปในป่าแล้วมันหาอะไรของกินไม่ได้คุณอดทนได้ไหม
อดได้
ถ้าในกรณีถ้าหลงป่าดิฉันเอาตัวรอดได้อยู่แล้วเพราะดิฉันมีความรู้ในด้านการเดินป่าค่อนข้างเยอะ
นอกจากการอดอาหารนะคะยังเป็นการลดน้ำตาลในเลือดด้วยแล้วก็สองนะคะทำให้เราหุ่นดี
ถูกค่ะแม่โม
ผิวสวยหน้าใส
ใช่ค่ะแม่โม
แล้วก็ทำให้เราไม่ง่วงนอนหลังกินข้าว
มีข้อดีอะไรอีกคะที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยการอดอาหารมันย่อมดีกว่า
การเปลืองนะ
ใช่มันไม่สิ้นเปลืองแล้วก็มันฝึกวินัยถ้าอดนอนเมื่อไหร่หนึ่งสมองเราตื้อไม่สดใสเราจะมีความเวียงวีนอย่างเช่นคิ้วของน้องตอนยอนกำลังฉุนเฉียวคนดูอยู่อันนี้เราเข้าใจได้น่าจะแบบเข้าใจแล้วว่าน่าจะอดนอนมานิดนึงแล้วก็การอดอาหารตัวนี้คือหนึ่งเลยเราจะไม่กินเนื้อสัตว์เราจะไม่เบียดเบียนสัตว์ร่วมโลกเราจะได้บุญขึ้นมาด้วยค่ะคุณแม่
สมมุติว่าในกรณีติดเกาะถ้าอดอาหารคุณจะมูฟร่างกายออกไปเยอะไหมหรือคุณจะยังไงคะ
เราจะมูฟเมนต์ให้น้อยที่สุดเราจะปีนต้นมะพร้าวก่อนเพราะเราต้องกินน้ำ
ไม่ได้เสียพลังงานตรงปีนนะเสียตรงปอกเสียตรงปอก หมดละพันแคล
แล้วถ้าเกิดในเกาะนั้นเป็นเกาะหัวโล้นไม่มีต้นมะพร้าว
ก็ตักน้ำทะเลใส่ขันเอาถุงคลุมให้โดนแดดแล้วระเหยน้ำที่ระเหยมันจะไหลเป็นไอเป็นน้ำเปล่ามาให้เราดื่มได้อันนี้ที่ฉันเคยฝึกมาแล้ว
คุณได้กินวันละกี่หยดนะ
6 หยด 6 หยด
6 หยด
แล้วปากคุณเป็นไงปากคุณเป็นไง
แตกไม่ไหว
โอเคแล้วทีนี้ฉี่ออกมาเป็นสีละ
ขาวอัมพันขาวอัมพัน ขาวอัมพัน
โอเคอันนี้คือข้อดีของฝั่งนี้นะคะข้อดีของฝั่งอดนอนบ้างมีอะไรบ้างเริ่มค่ะ
ตื่นตัวตลอดเวลาค่ะพร้อมที่จะทำงานเสมอแล้วก็รับโปรเจกต์ใหม่ๆได้ตลอดเวลาใช่ค่ะ
ในมุมของเป้ยรู้สึกว่าใช้ตื่นตัวเหมือนกันแต่ตื่นตัวในเรื่องที่อันตรายเช่นเรายังไม่นอนเนาะเราอดนอนปุ๊บเฝ้าระวังอะไรบางอย่างถ้าแผ่นดินไหวเราหนีคนแรกนะนี่คือความตื่นตัวอุทกภัยอะไรมันนานตอนกลางคืนเราไม่รู้
ใช่พวกนี้นอนหิวอยู่เป็นไง
โอ้โห
จระเข้เอาไปแดก
เอาไปแดก
ทำไมเขาอยู่ในเมืองทำไมเราอยู่ในป่าวะ
ก็ใช่ไง
เราจะบอกว่าอดนอนเนี่ยมันทำให้เราอยู่กับตัวเองมากขึ้นมีสมาธิถูกมีสมาธิในการทำหลายๆอย่างค่ะ
คุณทำอะไรบ้างเวลาคุณอดนอน
ถ่ายซีรีส์ถ่ายซีรีส์
อ๋อกิจกรรมสวยดอก
การอดนอนสามารถได้เงินได้ด้วยเพราะว่ามีแข่งเกม
ใช่
ดูหนัง
เมเจอร์ค่ะอดนอน72ชั่วโมงรับไปเลย 200,000 บาท 500,000 บาทค่ะ
อดข้าวมีไหม
ไม่มีมีแต่แข่งแดกมีแต่แข่งแดก กล้องจับไป4-3 คนเคี้ยวตุ้ยมึงไม่มาอยู่ฝั่งนี้วะ
อดนอนมีข้อดีอะไรอีก
แข่งแดกอะไรอ่ะ
แข่งแดกอาเช่นคนแรก
กะเพราถาด
อีโมอ่ะอีโมแข่งแดกแล้ว
กุนเชียงปลาหน้า
แล้วคนสุดท้ายอ่ะ
ซูชิซูชิ
น่ารักน่ารัก รักอดนอนเราทำงานอะไรได้บ้าง
จริงๆหลายอย่างเลยนะเขาบอกว่าในยุค 2026 แล้วเนี่ยการทำงานอย่างเดียวไม่เพียงพอค่ะ
แล้วงานเดี๋ยวนี้ไม่มีแค่ตอนกลางวันแล้วจ้ากลางคืนมีงานเยอะมาก
โอเค
แกร็บหรืออะไรเงี้ยตอนกลางคืนอ่ะเงินอ่ะคูณ2นะคะ
เงินสะพัด
ใช่สุดๆค่ะ
ซึ่งตอนประมาณ8โมงเช้าถึง5โมงเย็นคุณทำงานอะไรคะ
ก็ถ่ายซีรีส์ค่ะ
ขอย้อนไปถึงในเรื่องของประวัติศาสตร์บ้างพระมหาชนกที่เขาว่ายน้ำเนี่ยกี่วันกี่คืนสมมติถ้าเขานอนระหว่างว่ายน้ำตายแต่นี่คือหลักฐานทางประวัติศาสตร์ปรำปราอะไรเรามี support หมด
ใช่ค่ะ
มันมีเพลงเกี่ยวกับการอดนอนไหม
มีค่ะหน่องนอนไม่รับไง
ใจกระซับกระส่าย
เห็นไหมล่ะฟังนะมันไม่มีเพลงที่จะ support การอดข้าวนะแต่มันมี support การอดนอนดูดดูดดูดอีนี่ดูด
อะไรเพลงอดข้าวมี
ไม่มี
มาค่ะข้อเสียของการอดนอนมีอะไรบ้างคะ
ตายโหง
ตายโหงเพราะว่า
หลับใน
คือหลับเลยดับเลย shutdown
ใช่เขา
shutdown บุษยา
เราเล่นกับระบบร่างกายเกินเราไม่มีสามารถรู้ได้เลยว่าเราจะหลับเมื่อไหร่ร่างกายเราจะปิดสวิตช์ทันทีเมื่อ
แล้วการนอนเนี่ยมันสำคัญมากเขาถึงบอกว่าการนอนคือการพักผ่อนที่ดีที่สุดเพราะไม่งั้นโดนปิดสวิตช์3ปอปิดสวิตช์4
มีปออะไรบ้างคะ
ปอพาน
ปอเต็กตึงและปอ
ปอปฐมปอปฐม
ปอประทีป
ปอประทีป
ต่อแล้วมีอะไรอีกข้อเสี่ยงการอดนอน
มันเสี่ยงเป็นโรคหัวใจด้วยคนที่นอนน้อยนะเสี่ยงเป็นโรคหัวใจมากกว่าคนปกติถึง2เท่านะคะ
ใช่
แต่เมื่อกี้เขาบอกว่าเขามีเวลาคิดถึงแฟน24 ชั่วโมง
ไม่มีหรอก
ไม่มีหรอก
คือเคยเวลาที่เราแบบต้องตื่นเช้าหรือว่านอนไม่พอไหมเวลาเราไปทำงานประสิทธิภาพเรา
ไม่ได้เลย
สมมติว่าดิฉันเดินมาถามบอกว่าคุณใบปอเข้าฉากด้วยค่ะเวลาไปพูดในฉากพูดว่า
คุณอำนาจไม่มาหรอกค่ะพี่คุณอำนาจไม่มาหรอกค่ะพี่ คือมันเบลอไปแบบนั้นเลย
คุณอำนาจไม่มา
แต่ฝั่งเนี้ยเขาก็พูดบอกว่าเขามีเวลาไปหาเงินเขาทำอะไรได้คุณ
หาได้แต่ประสิทธิภาพมันไม่ได้ไงแม่
เอาไว้ใช้เต็มตาย
กูท้าเลยเนี่ย3คนเนี้ย24 ชั่วโมงแค่ไม่นอนอ่ะไปไม่ได้แล้วทำอะไรไม่ได้
รู้เรื่องแล้วขนาดวันนี้ยังติดขนตาไม่เท่ากันเลย
เขาบอกว่าถ้าเป็นตอนกลางคืนเนี่ยเขาสามารถที่ตัวเขาเองเนี่ยไปทำการแข่งขันอดนอนได้เงินรางวัลคุณทำอะไรได้
ได้แค่งาน
อดได้แค่กลางพอกลางวันเริ่มแล้วตาเริ่มไปแล้ว
หลอนมันโดนแสง
ใช่การอดนอนมันทำให้สมองเราอ่ะเกิดภาพหลอน
ใช่
ช้าแล้วก็สมองก็จะปิดสวิตช์ตัวเองปิดสวิตช์ร่างกายทำให้มันถึงมีเหตุการณ์หลับในไง
แล้วสมมติบอกบทบอกว่าเอ้ย
คุณอำนาจยังไม่มาหรอกค่ะ
ไอ้นิวคืนนี้จะไปงานวันเกิดป้าตือเปล่า คืนนี้ไปงานมันเกิดมาถือเปล่า
เนี่ยหลับในเนี่ย
แล้วเขาบอกคุณจะเป็นคนขี้หงุดหงิดไหม
ขี้หงุดหงิดอารมณ์ไม่ดีซึมเศร้าได้นะคะนอนไม่หลับเนี่ย
แล้วการขับถ่ายเขาจะขี้ออกไหม
ระบบขับถ่ายจะสรวน
คิดว่าเขาจะอดนอนได้กี่วัน
เต็มที่ก็วันหนึ่ง
วันหนึ่ง
แล้วที่มันเสี่ยงหลายอย่างนะหนึ่งเสี่ยงถูกจับก็ตำรวจมาคนอาจจะมาดูที่บ้านนึกว่าอีเนี่ยดูดจริง
ใช่เล่น
คือไม่นอนสองเลิกกับผัว
เลิกกับผัวเพราะ
ผัวจะนอนแต่ก็เปิดไฟแคะอะไรไม่รู้
มึงเอาดีๆนะฝั่ง
เข้าใจได้ค่ะเขาคิดได้แค่นั้น
อุ้ยเอาล่ะข้อเสียของอีพวกอดอาหารบ้างมีอะไรบ้างคะน้องใบปอ
คือเมื่อกี้เขาพูดว่าพวกเราเนี่ยอดนอนแล้วจะขี้วีนแต่จริงๆอ่ะหิวเนี่ยวีนหนักกว่านะคะ
ยังไงคะ
มีให้เห็นเยอะแยะอาม่าหิวมากต่อคิวไม่ไหวตบคน
ใช่หรือคอนเทนต์ที่เป็นเทรนด์ใน TikTok อดหวาน1วัน
ใช่
รวมไปถึงการที่มีนิทานประลำดับกล่องเขาน้อยค่ะ
แม่
ก็ใช่ไง
มันไม่มีอดนอนฆ่าแม่
ของพวกคุณมีทั้งนิทานมีทั้งเพลง
ที่คอยสนับสนุนพวกเราใช่
ถูกต้อง
แต่ของพวกเขามีแต่ชวนกิน
ชวนกินรีวิวไม่กินกันค่ะไม่มีนะ IF เต็มที่ก็8ชั่วโมงก็ต้องมาแดกอยู่ดี
แต่เมื่อกี้เขาบอกว่าของคุณอะความรักอะของคุณไม่มีอยู่จริงเพราะคุณอะสลวนคุณอันตรายเกี่ยวกับการขับรถหลับในหรืออะไรคุณว่าไง
ไม่เกี่ยวค่ะฉันกินอิ่มนอนหลับฉันก็เบลออยู่แล้ว ฉัน take ฮอร์โมนอยู่แล้วฉีดเข้าเส้นอยู่แล้วค่ะกลับมาทำงานต่อได้เลย
แต่ไม่นอนก็โอเค
ไม่นอนอยู่ได้ค่ะคุณแม่
พูดถึงคำว่าอดเนี่ยจะอดนอนอดอาหารมันมีข้อเสียทั้งนั้นแหละค่ะแต่อะไรกันล่ะที่มันจะเสียมากกว่าขอยืนยันในด้านของมิติของสังคมดีกว่าเนี่ยจากประสบการณ์ที่ไปเรียน AFS มานะคะคนที่แบบว่ามีปัญหาเรื่องการกินเนี่ยเอะอะก็อดก็อดเวลาเพื่อนชวนไปกินข้าวโอ้ยไม่ไปอ่ะมันก็ทำให้แบบเข้าสังคมยากหรือแม่ทำกับข้าวไม่กินไม่กินอ่ะ
ทำไมล่ะทำไมถึงไม่กินล่ะ
ไม่กินหนูไม่กิน
ของหนูเคยชอบ
ใช่
มันมีปัญหาสังคมแน่นอน
ปัญหาสังคมแล้วเนี่ยจะเรื่องของเศรษฐกิจมึงไม่กินข้าวแล้วพ่อบ้านล่ะขายยังไงขายของอะไรแต่ไม่นอนเนี่ยไม่ได้มีผลอะไรนะจ๊ะมีแต่ได้เงินได้เงินเนาะ
ละครก็มีเรื่องเกี่ยวกับว่าอดนอนไหม
มีไงอดนอนแลกเงินน่ะใน Netflix
อินทาจัสตินทิมเบอร์เลกรู้จักหรือเปล่าโอ้ยคงไม่เคยดูเลย
แต่ไม่เคยเห็นนะที่แบบไม่เคยเห็น challenge อดข้าวนะ
มาค่ะพร้อมนะคะข้อโต้ไฟแลบอดนอนหรืออดอาหารไปค่ะ
โอเคค่ะ
ฉันอดอาหารแล้วฉันผอมใช่ไหมคะเหมือนมักกะลีผลแล้วคนที่อดนอนแบบนี้นะคะดูสิตาบวมเหมือนขนมปังแลบลิ้นขนาดนั้นน่ะคุณคิดว่ายังไงคุณไปถ่ายซีรีส์แล้วคุณเพราะกินยาคุมอ่ะเพราะคุณไม่นอนคุณก็เลยสมองเบลอ
ใช่ไม่การนอนนั่นแหละกินมีวีนเหวี่ยงมากกว่าคนอดอาหาร
คนเรากินแค่น้ำวีนนะคะ
วีนเหวี่ยงแล้วมันส่งผลเสียอะไรเพราะบทที่ฉันได้รับอ่ะมันคือบทตัวร้ายซึ่งจะต้องวีนอยู่แล้วมันส่งเสริมอาชีพการงานฉันไปอีก
ที่ฉันอยากรู้ถ้าอีอดข้าวกับอีอดนอนเข้าซีนด้วยกันอีนี่ก็อดข้าวมาอีนี่ก็ อดนอนมา
ต้นมะพร้าวอยู่ไหนวะ
ทำไมมึงจะปีนไปอีลิง
ไม่มีอะไรค่ะคุณอำนาจ
เนี่ยเห็นไหม
เห็นไหม
อ่ะแล้วได้ไงอ่ะ
มาเราแอบเฉยๆเพราะว่าเรารู้ว่ามะพร้าวอยู่ตรงนั้น
และนางเอกมีเพื่อนนางเอกมาด้วย
มีเพื่อนนางเอก
ซ้อนมา
เพื่อนนางเอกซ้อนมา
จังหวะนั้นที่นางเอกกำลังจะเฟดออกไปอีนี่สวนมาพอดี
แล้วแม่พระเอกก็เข้ามา
ใครเอาอีลิงนี้มาถือลูกแอปเปิ้ลอยู่นี่
ลิงที่ไหนจะผมงดงามขนาดนี้แกนั่นแหละอย่าผมเสีย
โอ้โหแกนั่นแหละยกคนแรง
เวลาเขาอันนี้มาเราต้องพูดใส่เขาไปว่าพี่พูดดีๆแบบว่าเหมือนแบบว่าพี่คะพาหนูออกจากเกาะหน่อย
พี่พาหนูออกจากเกาะหน่อยได้ไหมคะ
มึงก็เอาไต้กงมาสิมึงก็เอาไต้กงมาสิมึงก็ไปกับไต้กงมึงสิ
ไม่ใช่
มันวีนไปหมด
เพราะว่าไม่ได้กินอาหาร
นอกบท
ก็เหมือนไต้กง
แล้วมีข้อเสียอะไรอีกอีฝั่งนั้นอะเห็นปะ
ข้อเสียเห็นได้ชัดเลยค่ะว่าขี้วีนหนูอาจจะปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อ
ไม่ใช่ปั๊มเป๋อ
อดนอนก็วีน
ไม่วีน
ไม่วีนไม่มีแรงวีน
ไม่มีแรง
มันฉุนเฉียว
เนี่ยมึงทำอยู่
ที่มึงทำอยู่ตอนเนี้ย
เนี่ยพอไม่มีแรงปุ๊บกลับบ้านดึกๆเจอโจรปุ๊บไม่มีแรง
อ๋อไม่ค่ะ
ตาย
ปุ้มกลับบอกว่าน้องใบปอไปแนปหน่อย5 นาทีกลับมาเฟรช
แนปไม่ได้แนปไม่ได้อดนอน
มึงแดกน้ำได้ค่ะพี่นิวแดกน้ำได้ค่ะพี่นิว
แนปไม่ใช่นอน
มันเคยมีคอนเทนต์นี้นะคือวิธีการนอนยังไงให้รู้สึกเต็มอิ่มบางทีเขาแนปไป5 นาทีก็เต็มอิ่มแล้ว
เขาเรียกว่า power nap
แต่ไม่มีใครบอกว่าแดกข้าวยังไง1คำไม่อิ่มนะคะ ขอทักรายการสิ
การที่อดอาหารนั้นคือการประหยัดอยู่แล้วค่ะอดอาหารปุ๊บหุ่นมึงดีปุ๊บเป็นอะไร supermodel เป็น
อันนั้นปลายทางอันนั้นปลายทางอันนั้นปลายทาง
จะปลายทางหรืออะไรมันก็เป็น passive income อยู่ดี
คุณยังไงแล้วเขาบอกว่าคุณเข้าสังคมไม่ได้เพราะคุณหิวเพราะว่าคุณไม่ไปกับใครเลยเพราะคุณอดอาหาร
ฟังนะเริ่มประโยคแรกก็วีนแล้ว
แต่พอไม่ได้นอนปุ๊บเข้าสังคมไม่ได้เหมือนกัน
เพราะว่า
คนก็ลอยกันแล้วค่ะ
แล้วใครจะเป็นอัลไซเมอร์ก่อน
อดนอน
ขาดสารอาหารปะ
ฝั่งนี้นอน
นอนสารอาหารมันคือร่างกายแต่อดนอนคือสมองเลยค่ะสมองคือนี่ค่ะ
สมองคือจุดที่สำคัญที่สุดของร่างกาย
แต่สมองก็ต้องใช้สารอาหารไปเลี้ยงเหมือนกัน
อย่างนี้เขาจะกินน้ำอะไร
น้ำกรดน้ำกรด
นี่พวกนี้ก็กินลกอ่ะ
ใช่
อ่ะเถียงกันไม่ได้ค่ะให้ผู้เชี่ยวชาญเขาไปตัดสินค่ะ
สวัสดีครับชื่อหมอเต้ยนะครับเป็นหมอผ่าตัดครับดูแลด้านศัลยกรรมทั่วไปแล้วก็ศัลยกรรมความงามครับผมก็ปกติแล้วนะครับหมอจะดูแลในเรื่องของรูปร่างของคนอยู่แล้วนะครับก็คือ body contouring surgery นะครับจริงๆอาชีพหมอก็จะมีทั้ง2อย่างเลยครับมีทั้งอดนอนและอดอาหารนี่แหละเนาะตอนที่ผมเคยอดนอนมากที่สุดนะจริงๆก็แค่1วันไม่เกิน2วันครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือรู้สึกเหมือนแบบตาลึกโบเลยนะเดินโซเซเหมือนเป็นผีซอมบี้เลยแบบนั้นความรู้สึกนึกคิดอะไรเงี้ยมันจะช้าลงครับการตัดสินใจอะไรต่างๆส่วนเรื่องเคยอดอาหารไหมไม่เคยอดเกิน1วันในช่วงแรกที่เราเริ่มมีการอดอาหารเนี่ยเราอาจจะมีการอ่อนเพลียหน้ามืดนะครับเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียนเนาะหรือบางคนมีอาการหงุดหงิดนะเหมือนที่เราบอกว่าน้ำตาลต่ำต้องไปเติมน้ำตาลกันหน่อยนะสำหรับข้อดีของการอดนอนจริงๆแล้วมีพูดถึงบ้างนะครับในบางงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับโรคซึมเศร้าเนาะ 1-2 งานวิจัยเท่านั้นแล้วมันไม่ได้แบบ เป็นที่แพร่หลายมาก ดังนั้นเนี่ยเราจะมองเห็นข้อเสียที่อย่างชัดเจนอยู่แล้วนะครับของการอดนอน การอดนอนเนี่ยพอผ่านไปแค่ประมาณ 72 ชั่วโมงหรือว่า 3 วันนะครับ คนคนนั้นเนี่ยจะเริ่มมีความผิดปกติของการรับรู้แล้วนะครับ บางคนนะครับจะมีอาการของหลอนหรือว่า panic วิตกกังวลอะไรพวกนี้ได้นะครับ ก็ถ้ารุนแรงมากๆก็เสียชีวิตได้เลยนะข้อดีของการอดอาหารนะครับ สมัยนี้เราก็ทำ fasting เนาะควบคุมน้ำหนัก ปรับเปลี่ยนรูปร่าง คุมไขมันในร่างกาย คุมน้ำตาลให้มัน healthy มันมีที่พูดในเรื่องของ anti aging นะครับก็คือเวชศาสตร์ชะลอวัย อดอาหารเนี่ยนะครับอย่างถูกวิธีนะครับมันจะทำให้ร่างกายเรากระตุ้นการกินเซลล์ที่ตายของร่างกายเรา หรือที่เรียกว่า autophagy นะครับอื่นๆก็จะเป็นการกระตุ้นให้ร่างกายเราหลั่ง growth hormone มากขึ้นช่วย maintain มวลกล้ามเนื้อด้วยครับสำหรับข้อเสียของการอดอาหารนะครับในช่วงแรกน้ำตาลต่ำทำให้หงุดหงิดเนาะแล้วก็เริ่มมีการวิงเวียนหน้ามืดเป็นลมนะครับแล้วก็สมองเริ่มเลอะเลือนไปบ้างอะไรเนี้ยนะครับนะใน phase ต่อมาเนี่ยเราจะเริ่มมีการดึงมวลกล้ามเนื้อของเรามาใช้ทำให้กล้ามเนื้อเราเล็กฝ่อลง แล้วก็อัตราการเผาผลาญเมตาบอลิซึมก็ช้าลงไปด้วยฝากถึงน้องๆโต้วาเทยนะครับที่แบบว่าอาจจะแบบใช้ชีวิตแบบว่าสุดโต่งมากเกินไปนะครับพยายามอยู่ในทางสายกลาง เพราะว่าสุขภาพของคนเราเนี่ยเวลาเราทำอะไรตึงเกินไปหรือหย่อนเกินไปเนี่ยมันไม่ดีแน่นอนนะครับเราควรจะต้องรู้ว่าแบบไหน healthy กับตัวเราแล้วก็ต้องทำแบบนั้น เราถึงจะมีสุขภาพที่ดี แล้วก็อยู่จัดรายการไปนานๆไง
ขอบคุณหมอเต้ยค่ะอย่างที่บอกไปก็ไม่ต้องอดอะแหละดีสุด
เป็นกลางเดินทางสายกลางดีกว่า
ก็คืออันไหนอดอันไหนก็ไม่ดีทั้งนั้นแหละ
อย่ากินเยอะแล้วก็อย่านอนเยอะเกินไป
ใช่ใช่
วันนี้ขอบคุณใบปอแล้วก็ขอบคุณตอนยอนมากสองคนเลยสนุกสนานนะอยากมาอีกป่ะ
อยากมาอีกค่ะสนุกอ่ะ
มากับอีกนาราไหม
ได้ค่ะอุ๊ยได้ค่ะได้ค่ะ
ฝากผลงานหน่อยทั้งสองคน
ก็ตอนยอนนะคะก็เดี๋ยวก็จะมีซีรีส์เหมือนกัน มีหลากหลายผลงานนะคะ ให้ลุ้นกันว่าจะมีหรือไม่มีทางช่องไอ
แล้วน้องใบปอล่ะคะ
ค่ะสำหรับใบปอนะคะ ช่วงนี้ก็จะต้องบอกฝากพวกพี่เลยว่าอาจจะเฟดไปนิดนึงเพราะว่ามีเรียนต่อปอโทค่ะ
เพิ่งจบศึกษาเรียนจบแล้วเหรอ
ต่อปอโทเลยเหรอ
เรียน2ใบค่ะ
เรียน2ใบ
ซิงเกิลล่าสุดจะออกเมื่อไหร่นะลูก
ซิงเกิลล่าสุดกำลังมาค่ะ
เพลง
อุ๊ยอุบไปก่อนนี้ก่อนอุ๊ยอุบไปก่อนนี้ก่อน
และนักกีฬาลงแข่งโอลิมปิกปีหน้าหนูได้ลงไหมคะขี่ม้า
มีค่ะ
มีลงขี่ม้านะคะ
เป็นยิมนาสติกลีลา
เล่นริบบิ้นหรือเล่นอะไรคะ
เป็นริบบิ้นด้วยแล้วก็ไอซ์สเกตด้วยค่ะ
อยากดูท่วงท่าสักหน่อยนิดนึงได้ไหมที่ซ้อมมา
ไปปึ้งปึ้งเตะปึ้ง
ยัง
ปึ้ง
ปึ้งปึ้งปึ้ง
ว้าว
9.7 9.7
พอแล้วเลยเป็นรายการ
เล่นริบบิ้นได้นี่
ไม่ค่ะหนูเท้าแพงมาค่ะ
ระหว่างถ่ายซีรีส์
ระหว่างถ่ายซีรีส์
โอเคเอาวันนี้ก็สนุกสนานมากนะคะ
นะคะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ดูคลิปเราใหม่ก่อนใครนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและ
สวัสดีค่ะ